สวัสดีจ้าทุกคนจ๋ามาพี่น้องอันมื้อนี้ก็ทำการรวนหนูค่ะสับเสร็จแล้วก็รวนๆเพื่อจะมาเอ่อทำผัดเผ็ดหนูค่ะรวนสุกแล้วเราก็เริ่มปรุงเครื่องกันเลยจ้ะทุกคนจ้าจริงๆปรุงไปรอบนึงแล้วนะคะ ทุกคนปรุงไปแล้วแต่รสชาติยังแบบว่าไม่อร่อยไม่เข้มข้นพอก็ปรุงเพิ่ม ปรุงพริกชูรสทุกอย่างอะค่ะ ทุกคนจ้าเครื่องปรุงก็ใส่จนครบจนกว่ามันจะได้รสชาติที่แสนอร่อยนะคะ ทุกคนจ้าน้ำปลาชูรสรสดีนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ทุกคนเกลือเกลือก็ใส่เข้าไปให้ครบค่ะปรุงจนจนรสชาติได้เข้มข้นจนแซ่บจนนัวพุ่นละค่ะพี่น้องจ้าอ่ะปรุงเสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทุกคนเพื่อความหอมหวานอร่อยโอ้ยบ่มีหวานเด้อค่ะพี่น้องขออภัยมันเว้ารั่ว <laughs> ชอบกินแต่อะไรหวานๆก็เลยรั่วไปหน่อย อ่ะผัดเผ็ดเฮาก็จะได้เฮาก็จะให้มันได้แบบว่ารสชาติที่แบบว่าเข้มข้นแล้วก็เผ็ดหน่อยนะคะ ทุกคนมันจังสิแซ่บเนาะค่ะอ่ะคนคลุกเคล้าเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนจ้าอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพร้อมทานมาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า